เพื่อนให้คำไพเราะกับเราเราจะให้คำไพเราะกับเพื่อนกลับก็ยากเพื่อนช่วยเหลือเราเราจะช่วยเหลือเพื่อนกลับก็ยากการจะแสดงความกตัญญูแม้แต่กับเพื่อนกันกับมารดากับบิดานะสามีภรรยาคนรักกันนะก็ไม่ง่ายนะหรืออย่างดู มารดาบิดาของเราเนี่ยถ้าเรานึกย้อนเนี่ยเอยเราเคยแสดงความกตัญญูกะตะเวทีอะไรต่อท่านหรือยังนึกไปเริ่มนึกไม่ออกเหมือนกันนะใช่ไหมบางคนก็บอกว่าเอเาคยครับผมก็เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินเดือนทุกเดือนนะหารถให้ท่านขับซื้อบ้านให้ท่านอยู่ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว พาท่านไปทานอาหารเวลาท่านเจ็บป่วยผมก็พาไปรักษาอันนี้คือสิ่งที่โยมอาจจะพอนึกได้แต่เป็นการกระตันยูกระตะเวทีอย่างสูงสุดหรือยังพระศาสดาบอกอยังโยมก็เริ่มคิดเยอะแล้วโอ้โหทำขนาดนี้ยังไม่กระตันยูหรอครับแล้วจะให้ผมทำขนาดไหน พรัศดาบอกแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้างดูแลนวดฟันท่านให้การอาบการดัดการนวดการฟันท่านอย่างดีแล้วท่านก็อุจละาปัสวะลดตัวเราตลอดทั้งร้อยปีการทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นการทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร <c oughs> ตอนเขาเลี้ยงดูเรามาเล็กๆเ,เนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเนาะจนเราโตทำงานได้ก็หลายคนอาจจะยังนึกไม่ถึงพระศาส,สดาบ,บอกนี่ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย ทำขนาดนี้พระองค์บ่อกว่าแม้เธอจะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนแต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทุศิลให้มีศีลสัมปทา